สนธิสัญญาเบาริ่ง สนธิสัญญาเบาริ่ง คือสัญญาทางการค้าระหว่างไทยกับอังกฤษ เกิดขึ้นในพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด สมัยของรัชกาลที่สี่ มีสาเหตุมาจากอังกฤษไม่พอใจระบบการค้าผูกขาดโดยพระคลังสินค้าของรัฐบาลไทย ที่ทำตัวเป็นเสมือนพ่อค้าคนกลางระหว่างพ่อค้าชาวอังกฤษและพ่อค้าชาวไทย ซึ่งการค้าขายต้องผ่านพระคลังสินค้าทำให้ไม่สะดวกได้กำไรน้อย อังกฤษจึงให้เซอร์จอห์น บาวริ่ง ทูตอังกฤษ เข้าทำสนธิสัญญากับไทย ข้อตกลงสนธิสัญญาเบาริ่ง หนึ่ง สยามต้องยกเลิกพระคลังสินค้า จะทำให้เกิดการค้าเสรี สอง ให้เก็บภาษีขาเข้าสินค้าทุกชนิดไม่เกินร้อยละสาม สาม สยามต้องยอมให้ข้าวเป็นสินค้าส่งออกเสรี สี่ ให้คนในบังคับของอังกฤษที่กระทำความผิดไม่ต้องขึ้นศาลไทย แต่ต้องขึ้นศาลกงสุลแทน ซึ่งสิ่งนี้เรียกว่าเสียสิทธิสภาพนอกอาณาเขต ผลกระทบที่สำคัญได้แก่ หนึ่ง สยามเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจโลกแบบการค้าเสรี ได้รับวิทยาการตะวันตกมาปรับปรุงประเทศให้ทันสมัยขึ้น สอง เกิดระบบเงินตรา ในรัชกาลที่สี่ ตั้งโรงกษาปณ์สิทธิการเพื่อผลิตเงินตรา สาม เนื่องจากข้าวเป็นสินค้าส่งออกเสรีที่สำคัญมากจึงเกิดสิ่งต่างๆตามมา คือ หนึ่ง เกิดการขยายที่นาและการถือครองที่ดิน สอง เกิดแรงงานที่อพยพมาทำนา สาม เกิดโรงสีข้าว สี่ มีพ่อค้าชาวจีนคุมการค้าข้าว ข้อดีข้อเสียของสนธิสัญญาเบาริ่ง ข้อดีคือ หนึ่ง ส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ เปิดโอกาสให้สยามค้าขายกับต่างชาติได้สะดวกขึ้น ทำให้สินค้าไทย เช่นข้าว ไม้สัก และเครื่องเทศขายได้มากขึ้น สอง กระตุ้นเศรษฐกิจและการพัฒนาเมืองท่า ทำให้เมืองท่าต่างๆ เช่น กรุงเทพและสงขลา เติบโตขึ้นจากการค้าขายระหว่างประเทศ สาม เกิดการไหลของเทคโนโลยีและวัฒนธรรมตะวันตก ช่วยให้ไทยได้รับอิทธิพลด้านเทคโนโลยีการศึกษา และแนวคิดสมัยใหม่จากตะวันตก สี่ ช่วยป้องกันการล่าอาณานิคมของตะวันตก การเปิดเสรีทางการค้าและความสัมพันธ์ทางการทูตช่วยลดความเสี่ยงที่อังกฤษและมหาอำนาจตะวันตกจะใช้กำลังเข้ายึดครองสยาม ห้า ยกเลิกระบบผูกขาดการค้า ทำให้พ่อค้าชาวไทยและชาวต่างชาติสามารถค้าขายกันโดยเสรีมากขึ้น ไม่ต้องผ่านพระคลังสินค้า ส่วนข้อเสียของสนธิสัญญาบาวริ่ง คือ หนึ่ง ไทยสูญเสียอำนาจควบคุมภาษีศุลกากร อัตราภาษีศุลกากรถูกกำหนดไว้ต่ำเพียง สามเปอร์เซ็นต์ ทำให้รัฐบาลไทยเก็บรายได้จากการค้าระหว่างประเทศได้น้อย สอง เกิดความไม่เป็นธรรมในการพาณิชย์ ชาวต่างชาติได้รับสิทธิพิเศษทางการค้าเช่น การไม่ต้องขึ้นศาลไทย สิทธิสภาพนอกอาณาเขต ทำให้รัฐบาลไทยมีอำนาจจำกัดในการจัดการข้อพิพาท สาม การค้าถูกครอบงำโดยชาวต่างชาติ พ่อค้าชาวจีนและชาวยุโรปได้เปรียบในการค้าขาย ขณะที่พ่อค้าชาวไทยเสียโอกาสทางเศรษฐกิจ สี่ ทำให้ไทยต้องปรับตัวต่อระบบเศรษฐกิจโลกอย่างกระทันหัน ไทยต้องปรับโครงสร้างเศรษฐกิจจากระบบดั้งเดิมที่พึ่งพาการเกษตรแบบพอเพียงไปสู่เศรษฐกิจแบบตลาด ห้า ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงทางสังคม การค้าขายที่เพิ่มขึ้นทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ และเปลี่ยนแปลงโครงสร้างชนชั้นในสังคม สรุป สนธิสัญญาบาวริ่งมีทั้งข้อดีและข้อเสีย แม้ว่าจะช่วยให้ไทยเข้าสู่เศรษฐกิจโลก และรอดพ้นจากการเป็นอาณานิคมของตะวันตก แต่ก็ทำให้ไทยสูญเสียอำนาจควบคุมทางเศรษฐกิจบางส่วน อย่างไรก็ตาม สนธิสัญญานี้เป็นก้าวสำคัญที่ส่งผลต่อการพัฒนาของไทยในระยะยาว สวัสดีครับผมนายปรมะชิรถา รหัสนักศึกษาหกเจ็ดสองศูนย์หนึ่งห้าแปดครับผม ความคิดเห็นของผมเรื่องสนธิสัญญาบาวริ่งที่ไทยทำกับอังกฤษนะครับ คือ ไทยได้เข้าสู่ระบบเศรษฐกิจ ของโลกนะครับ แล้วก็มีการพัฒนา ของประเทศไทย แล้วก็ได้สร้าง โรงกษาปณ์แล้วก็มีระบบเงินตราขึ้นมาครับ ทำให้ประเทศไทยได้มี สิ่งที่ทันสมัยขึ้นครับ ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับสำหรับความคิดเห็นของผมนะครับก็คือ มีข้อดีอยู่ที่ว่าการเลิกทาสเลิก การเลิกไพร่เลิกทาสครับสนธิสัญญาเบาริ่งมีส่วนทำให้เกิดการเลิกไพร่และทาสในรัชกาลที่ห้าเนื่องจากระบบการค้าเสรี ที่ต้องการทำการเกษตรและค้าขายอย่างเต็มที่ มากกว่าการเป็นไพร่ครับ ข้อดีส่วนที่สองนะครับก็คือระบบเงินตรา สนธิสัญญาเบาริ่งนะครับกระตุ้นให้สยามพัฒนาระบบเงินตราให้เป็นทางการมากขึ้น เพื่อรองรับ การค้ากับชาติที่เพิ่มมากขึ้นครับ ข้อเสียก็คือครับ การมาตรฐานการค้าชาติตะวันตกอื่นถือสนธิสัญญาเบาริ่งเป็นมาตรฐานครับ ทำให้สยามเสียเปรียบในการทำสนธิสัญญากับชาติอื่นครับ ข้อที่สองครับ การเก็บภาษี สยามเก็บภาษีจากต่างชาติได้น้อยลงครับ เนื่องจากสนธิสัญญากำหนดอัตราภาษีไว้ต่ำมากครับทำให้มีรายได้น้อยนั่นเอง ระบบสินค้าครับ ระบบสินค้าในประเทศรวน เพราะไม่มีหน่วยงานควบคุมการซื้อขายได้เบ็ดเสร็จครับ เพราะว่าอำนาจของอังกฤษครับมีค่อนข้างเยอะกับ สัญญาสนธิฉบับนี้ สิทธิสภาพนอกอาณาเขตครับ ทำให้คนจำนวนมากไปอยู่ในความคุ้มครองของอังกฤษครับ ทำให้กฎหมายไทยใช้บังคับไม่ได้ครับ ก็คือมันเป็น กฎของสนธิเบลริงนั่นเองครับ ข้อพิพากษาเกิดข้อพิพากษาที่ลุกลามใหญ่โต เนื่องจากความขัดแย้งคนในบังคับอังกฤษและสยามครับ ขอบคุณครับ